โอ้ยร้อนจังเลย จะ ห่วย
เอ๊ หิวเข่าวเดี๋ยววะ บักบีมันมีหยังกินวะ หาแนวหยังไปตอนมันดีวะ เก็บบักเขียไปสู้ไปกินมันกันนะ ผมมีหยังไปแล้วมันก็สิ จมไม่เฮาไว้เฮาอีก เสียเปรียบบ่ได้บ่ได้เด็ดขาด ไป เด้อ บ้านมันหลังไหนวะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ต้องบ้านมาต้องหลังนี้ใช่ไปเอาไปไป หิวเข่าแห้งแล้วอู้ จ้า ห่วย โมเมนวะ บ้านไผวะ มันสิบ่ด่าผัวกูติวะ ก่อนปิดก่อน
ร้อนจังเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยร้อนรุ่มหมดแล้ว
หลังนี้ปะวะ หลังนี้เหรอวะ
จะ ห่วยไม่ยังละไอ้ คือบอกเคาะประตูก่อน โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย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 
เฮ็ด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 กับข้าวให้กูกินแน่ กูหิวข้าว
โอ้ยเจ้าก็มาบ่ได้จังหวะเนาะคือบ่เคาะประตูก่อน
โอ้ยกลางวันสิแสกปานนั้นน่ะมีสิเอากันอยู่บ่ โอ้ยเขาป่ามากินนอสูน่ะหามเอ้ย
ขั้นบ่จัดตอนนี้ข่อยก็บ่ได้จัดดอกมื้อคืนลูกอยู่ อ้าย ข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าคือบ่เฮ็ดกินเอง เฮ้ยอยู่บ้าน
มีอย่างอย่างนะเงี้ยกลัว
โอ้
รถก็มีน้ำปลาก็มี
โอ้ยแล้วเจ้าอยู่จังได๋ล่ะซุมื้อนี่
มันอยู่กับตัวนี่แล้ว
โอ้
เออ
โอ้ยมื้อหน้ากะ ยังเฝ้ามาเด้อตอนเที่ยงอะนะข่อย
หิวเนาะ
เฮ็ดภารกิจ เออ
ก็หิวอ่ะ
เออเออเออหิวกะอดไปก่อนตอนเที่ยงยังยังค่อยมาหากันเด้อ
เอออ่ะอ่ะอ่ะโอเคขอโทษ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 อ่ะนะเออ
อดไปก่อน โอ้ย
เออกับพูดเนาะอืม
เออ เอาไอ้เร็วเร็วเอาเฝ้ากิน
เออขอบคุณนะ
เฝ้ากินเฝ้าเมื่อเด้อ
มาเกมกันมา
บ่ข่อยบ่กินข่อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วบ่กินแล้ว
มากินเลีย
บ่หิวบ่หิว
มากินเลีย
ครับ กินรถกินรถ
น้อย น้อยหนึ่ง
บ่บ่กินกินรถกินกินข้าวเจ้า
มากินนะ เออเอา
ข่อยบ่กินแล้วข่อยอิ่มแล้ว
ดีบ่เปียงแซ่บเสยกูมื้อนี่ กินคนเดียว เว้ย เป็นอย่างแห้งเหรอวะ